ทำไมถึงเลือกอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์ เขาจะทำมินิคอนเสิร์ต ที่เป็นคอนเสิร์ตเฉพาะอุ๋งอิ๋ง
นี่ศิลปินหมอลำยืนหนึ่งคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งอย่างแท้จริงพี่น้องครับ เอา อามาเดียวเปิดเผยเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเตรียมบินเดี่ยวนะครับ เพื่อคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อย รวมถึงเปิดเผยนะครับ สาเหตุที่เถ้าแก่น้อยทำไมถึงเลือกอุ๋งอิ๋งมาเป็นพรีเซนเตอร์ ทั้งที่ศิลปินหมอลำมีหลากหลายนะครับ และเถ้าแก่น้อยเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งพี่น้องครับ หลายวง แต่บ่ถืกตาต้องใจคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง และได้เลือกอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา บ่ว่าจะเป็นการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ เช้านี้นะครับ มื้อสันวันดีวันที่ 1 สิงหา เดือนมหามงคลนะครับพี่น้อง ขอให้ถืกเลขถืกเบอร์ทุกผู้ทุกคนนะครับ ด้วยบารมี ด้วยแรงรักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ เอาเช้านี้ครับ มีหยังมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเช่นเคย มีแต่เรื่องดีๆก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับพี่น้องครับ อามาเดียวเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดและได้เปิดเผยข่าวๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึงบุคคลสำคัญคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นเองพี่น้องครับ หลังจากที่ผมได้ฟังมานะครับ และผมได้นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอน ขออนุญาตทางอามาเดียวนะครับ ขออนุญาตเพิ่นและกราบขอบพระคุณเพิ่นไว้ที่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องได้ฟังจากปากอามาเดียวไปนำกันนะครับพี่น้อง ว่าสิ่งที่ผมจะกล่าวจะพูดต่อไปเนี่ยมันเป็นความจริงบ่ หรือผมเติมผมแต่งเอาพี่น้องครับ เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ต้องขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับ อามาเดียวยืนยันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าอุ๋งอิ๋งจะได้บินเดี่ยวในมินิคอนเสิร์ตของเถ้าแก่น้อย เป็นงานรับเชิญหรืองานโชว์ตัวประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนนะครับก็ถามไถ่เข้ามาว่า คือว่าเห็นอุ๋งอิ๋ง คือว่าเห็นพ่อยุทธบอกว่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นหมอลำ อุ๋งอิ๋งคือศิลปิน ต่อไปอุ๋งอิ๋งสิได้ไปงานเดี่ยว มันแม่นความพ่อยุทธเว้าแบบนั้นบ่ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับ อยากให้ไปฟังในช่องอามาเดียวเพิ่นพูดไว้ชัดเจน อุ๋งอิ๋งไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นศิลปินเดี่ยว แต่อุ๋งอิ๋งสร้างมาเพื่อหมอลำหมู่ ไปเป็นหมู่ไปเป็นคณะ แต่ไปงานรับเชิญไปได้นะครับ แต่ถ้ามีงานรับเชิญ ผมต้องย้ำแบบนี้ เพราะว่าอามาเดียวเพิ่นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย จะไปโดดเดี่ยวไม่ได้ตอนนี้ เพราะอุ๋งอิ๋งยังไม่เก่งพอนะครับพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งต้องเก่งคือใหม่พัชรี เพิ่นว่าแบบนี้เด้พี่น้องครับ อันนี้คือคำพูดของอามาเดียวนะครับพี่น้อง ต้องเอนเตอร์เทนเก่ง เว้าเก่ง อุ๋งอิ๋งถึงจะไปเป็นศิลปินเดี่ยว ไปออกงานเดี่ยวได้ แต่ตอนนี้จะต้องมีคน จะต้องมีโค้ชคอยประคองนะครับ อย่างพ่อโจ อย่างพี่ๆ ในวงหลายๆ คนที่เฮาเห็นนะครับ มินิคอนเสิร์ตที่ผ่านมาแบบนั้นน่ะ แบบนี้อุ๋งอิ๋งโอเคนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ เถ้าแก่น้อยนะครับ ผู้อุปการะนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้อุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์ เตรียมพร้อมที่จะจัดงานคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋ง คอนเสิร์ตเดี่ยวเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเอาไปทั้งหมู่คณะนะ เฉพาะอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ สามงานพี่น้องครับ ทางภาคอีสาน อามาเดียวยืนยันแล้วว่าเป็นภาคอีสาน แต่จังหวัดใดนั่นหรือเตรียมติดตามนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อีหล่ายังบ่ทันได้เซ็นสัญญาเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเว้าแบบนี้ก่อนว่า ตามที่ผมเข้าไปฟังมาคือ พ่อโจให้อุ๋งอิ๋งเซ็นเดือนนี้ เพราะมันเป็นเดือนมหามงคล เดิมที่ทางทีมบริหารเถ้าแก่น้อยเพิ่นเอาเอกสารเอาสัญญามาให้อีหล่าเซ็นแล้ว แต่นะครับ ขอไว้ว่าขอเป็นเดือนสิงหา เพราะเป็นเดือนมหามงคล เป็นเดือนวันแม่นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยอยากให้มีมงคลสิ่งดีๆ ให้กับลูกสาวคนนี้นะครับ นี่แหละครับ ทีมบริหารหนุ่มโจนะครับ คิดถึงความสำเร็จ คิดถึงลูกอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับ คิดและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ลูกอยู่บ่เซานะครับ พี่น้องครับ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆ เหล่านี้แหละสิกลับคืนมาเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ เดี๋ยวไปฟังจากปากอามาเดียวเลยดีกว่าพี่น้อง ผมบ่อยากเว้าหลายไปกว่านี้แล้วล่ะ ผมตื่นเต้นแฮง ผมดีใจแฮงครับพี่น้องครับ ที่ได้รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้องครับ สิมีบิลบอร์ดนะครับ ติดตามป้ายตามร้านเถ้าแก่น้อยนะพี่น้อง ซองนะครับ ซองขนมนี่ก็มีรูปอุ๋งอิ๋งอยู่พี่น้องครับ ตื่นเต้นแฮงครับ วางขายทั่วประเทศ จำหน่ายทั่วประเทศนะพี่น้องนะ ไปฟังอามาเดียวกันดีกว่าครับพี่น้องครับ ถ้าผมกล่าวผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะพี่น้อง ผมบ่มีเจตนาบ่ดีนะครับพี่น้องครับ ไปครับ
ทำไมถึงเลือกอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นไปเสิร์ชเบิ่งอยู่ในช่องทาง บ่ว่าสิเป็นยูทูบนี่ล่ะ แล้วก็ ทุกช่องทาง ว่าแต่พิมพ์ชื่ออุ๋งอิ๋งโน่นนู่นนี่ขึ้น มันก็ดีดขึ้นว่าซั่น เพิ่นว่า การมองเห็นมันขึ้นเร็ว คนสามารถที่เข้าถึงได้ ย้อนหยังว่าติ ย้อนพี่น้องให้การสนับสนุนแหละครับ ย้อนพี่น้องติดตาม ย้อนพี่น้องเข้าไปคอมเมนต์ ยามไลฟ์สด ยามผู้ใดลงคลิปอิหยัง พี่น้องก็ไปคอมเมนต์จั่งซั้น ก็ถือว่ามันก็เปิดการมองเห็นไปในโตเด้ครับ สื่อโซเชียลมันสิดีดขึ้น ดีดขึ้น ดีดขึ้นเด้ แม่น เขาก็เลยเลือกเอาอุ๋งอิ๋ง เขาเลยคุยกับผมว่า <coughs> เขาจะทำมินิคอนเสิร์ต ที่เป็นคอนเสิร์ตเฉพาะอุ๋งอิ๋งนี่ สามงาน อยู่จังหวัดใดนี่บ่รู้ แต่เขาเป็นของภาคอีสาน เป็นของภาคอีสาน แต่มินิคอนเสิร์ตอาจจะเล่นในห้าง ในแมคโคร ในโลตัส หม่องตัวแทนจำหน่ายเถ้าแก่น้อยเขาแหมครับพี่น้องครับ หม่องใดขายดีเขาก็สิเอาคอนเสิร์ตไปเล่นหม่องหั้น พี่น้องอาจสิได้ไปพ้อลูกสาวในงานกลางวันนะครับ คือจั่งไปงานอีซูซุโตโยต้าที่ผ่านมาล่ะ อยู่บ้านเพิ่นด้วย ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็อาจจะเห็น พี่น้องบ่ได้อาจจะเห็นดอก พี่น้องสิได้เห็นเลยคือ <coughs> ถุงขนมเนี่ย ถุงขนมเถ้าแก่น้อยนี่ ก็สิมีรูปอุ๋งอิ๋งเด้ แล้วก็มีป้ายไวนิลห้อยอยู่หน้าร้านหม่องหั้นหม่องนี้ สิเป็นรูปอุ๋งอิ๋งเด้ อันนี้ เว้าแล้วก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ มีโอกาสรับงานคอนเสิร์ตคนเดียวบ่ กะ อุ๋งอิ๋งมีโอกาสรับงานคอนเสิร์ตคนเดียวบ่ กะ ถามว่ามีโอกาสบ่ กะมี มีอยู่ครับ มีแต่ มันก็ต้องมีแต่ว่า น้องคงสิบ่อยากไปอะ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าน้องบ่ทันได้เว้าเป็น บ่ทันได้เว้าเก่งนะครับ ในการที่ออกคอนเสิร์ตคนเดียวนี่ หนึ่งมันต้องแข็ง ต้องแข็ง ต้องเก่ง คือใหม่ พัชรีนี่จั่งซี้ เขาสิแข็ง เขาสิเก่ง เขาสิเอนเตอร์เทนคนได้ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งต้องมีพ่อ ต้องมีผู้ใดที่เป็นพี่เลี้ยงนำ แต่ถ้าเป็นงานมินิคอนเสิร์ตโชว์ตัวแบบอยู่ในห้าง อย่างที่ผมพูดนี่ ของเถ้าแก่น้อยนี่ อันนี้มีแล้วสามงาน มีแล้วสามงาน เขาคุยกับผมเมื่อวานนี่